คณะสื่อมวลชนจากเชียงใหม่ เดินทางไปเชื่อมความสัมพันธ์กับทางสมาคมนักข่าว เวียดนามในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะสื่อมวลชนจากเชียงใหม่ ภายใต้การนำของนายอำนาจจงยศยิ่ง นายกสมาคมนักจัดรายการวิทยุโทรทัศน์และผู้สื่อข่าวเชียงใหม่ นำสื่อมวลชนจำนวน สิบสอง คน เดินทางมาเชื่อมความสัมพันธ์กับทางสมาคมนักข่าวเวียดนาม ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้เป็นไปตามข้อตกลงที่ได้ทำไว้ เอ็ม โอ ยู ในการเดินทางมาเชื่อมความสัมพันธ์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านข่าวสารซึ่งกันและกัน โดยผลัดกันเป็นเจ้าภาพการต้อนรับกัน เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน โดยเฉพาะสื่อมวลชนด้วยกัน สำหรับการมาเชื่อมความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ได้มาที่นครโฮจิมินห์เมืองหลวงของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยมีนายตรันตรองดุง รองประธานสมาคมนักข่าวแห่งเวียดนาม เป็นหัวหน้าคณะพร้อมสมาชิกให้การต้อนรับที่ท่าอากาศยานนานาชาตินครโฮจิมินห์ ตามกำหนดการของสื่อมวลชนจากเชียงใหม่ เข้าเยี่ยมชมด้านกิจการสื่อมวลชนของเวียดนาม และจะได้เยี่ยมชมสถานที่สำคัญของทางราชการ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของนครโฮจิมินห์และจังหวัดใกล้เคียง โดยคุณอำนาจจงยศยิ่งได้กล่าวว่า การมาเยี่ยมเยือนเชื่อมความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หลังจากห่างหายไปเกือบสามปี จากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่ได้ติดต่อกันเลย จนกระทั่งเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา คณะของสื่อมวลชนจากเวียดนาม ภายใต้การนำของนายตรันตรองดุง ได้นำคณะสื่อมวลชนเวียดจากเวียดนามจำนวน สิบสอง คน มาเชื่อมความสัมพันธ์กับสื่อมวลชนเชียงใหม่ ได้มาดูงานด้านหนังสือพิมพ์ และมีโอกาสเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พร้อมกับทัศนศึกษาแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นเดินทางไปเที่ยวที่กรุงเทพมหานคร ก่อนเดินทางกลับสู่ประเทศเวียดนาม และในครั้งนี้ ทางสื่อมวลชนเชียงใหม่ก็ได้ถือโอกาสมาเยี่ยมเยือนต่างตอบแทน เชื่อมความสัมพันธ์ตามข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ที่ให้ไว้ ซึ่งการมาเชื่อมความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อประเทศทั้งสองต่อไป ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมหัวหน้าศูนย์ข่าวภาคเหนือ ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์รายงานจากประเทศเวียดนาม